ให้มันแล้วนะมันแล้วบาดนี้ข่อยปะแล้วข่อยนี่
ฟังเสียง
อันอันแสดงไหมบ่ดีบ่า
อยู่กับบ่าวก็คือว่าเขาได้ว่าพ่อแม่เขาบ่ฮักเนาะอันนั้นเรื่องแต่งเรื่องหยังก็มีแต่ว่าให้หาเองก็เลยว่าสร้างสร้างเฮาในเมื่อมันยากมาแล้วตะกี้แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ซะ
เห็นอยู่บ่
เป็นได้ได
เมื่อวานนี่เพิ่นว่า เมื่อวานนี่นะถือว่ามีแต่ข่าวร้ายเด้ออยู่ทางนั้นน่ะ
เป็นได้ได
เอ้าสาวแต๋วกับผัวเฮียตะพึดตะพือว่าซั่น
อ้าวไปทางใดบาทเด็กผัวน่ะ
ผัวก็เฮียตะพึดตะพือผัวก็คิดว่ามีผู้ว่าผู้แพ้วปีนหัวปีนแคมา
หาเมีย
ลิ้นมาลม
สร้างเป็นเนาะ
บัดทางน้องน้ำฝนเพิ่นว่า
ไม่ได้
อ่าปะแล้วเด้ปะผัวปะกับผัวแล้วบัด
ป้าเมื่อไร
โทรมาว่าปะกับผัวแล้ว
ป้าง่ายป้าด่าเลย
อืม
ทูเอารถรุ่นนี้เนาะ
อืมเฮือนเฮือนซานก็ขายไปที่ห้วย
เออขายรถนะ
แนวใดไปทางใดอยู่บ่ใดก็สุดแล้วแต่แล้วบัดนี้ต่างคนต่างแยกทางแล้วกับบ่าวต้องใส่ก็เฮือนซานบ้านช่องก็แม่นอ่าต่างคนต่างบ่มีสิทธิ์ได้บัดนี้และเฮ็ดเฮือนงามก็อ่าบ่ได้อยู่ซ้ำว่าซั่นเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือว่าเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกพร้อมหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดเรือนให้ว่าซั่นจนแล้วจนทั่วเพื่อสิเป็นเรือนเป็นชานแพ็กของก่อนพี่น้อง เก็บเครื่องก็แดงอาหารตอนเช้ามื้อนี้ตื่นสายเป็นพิเศษอยู่มื้อนี้นี่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดียามเช้าเอาบักแตงมาวางไว้ก่อน อันนี้สิเปิดห้านทางนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเปิดข้างเดียวก่อนบ่หันนะมันเปิดข้างนั้นเลยเขาขนเครื่องออกมาไว้เนี่ยหลังจากที่ว่าขนของออกมาเบิดจังสิเปิดข้างนี้บัดนะยามเช้าพี่น้อง น่ะกล้องเลย เช้าแน่เสียงก็บ่ค่อยอยากมีอยู่นะเออยังอยู่ในประมาณห้าโมงเลยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ทีนี้สบายดี
สบายดีเด้อ
มื้อนี้คือตื่นสวยแท้มื้อนี้
สวยแหละ
โอ้ยมื้อนี้คือตื่นงามแท้มื้อนี้
เป็นยังไง
ปึ๊บปึ๊บ
เอาเอาหมูโม่จ้ะนะ
ฮะมื้อนี้คือตื่นงามเป็นพิเศษแท้มื้อนี้
มาเป็นยัง
ตื่นสวยได้เขาว่านะ ตื่นตื่นสวยตื่นงาม
นี่อย่าลืมมาว่านะ
ฮะ
นี่
มีดแตงโมมีดใช่
ไม่ดี
อ๋อคือเอามาไว้นี่นะ
ได้ทำตัดแล้วค่ะ
ฮะ
อ่ายังทำตัดเลย
คือเอามาป้าไว้นี่เดี๋ยวมาปัดหันก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าเด้อ สวยๆเนี่ยอยากกระพุกกระพากนะ ไปทางโอลมกัน เดี๋ยวก่อน มื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องมื้อเนาะ ฝนเด้ฝนบ่ตก จากที่เบิ่งน้ำค้างทางแต่ว่า พายุนี่แม่นเบิดมื้อนี้ สบายแล้วไปทางใดทาง มาทางใดก็สิ สะดวกสบายง่ายกว่าเก่า
ใครเห็นห้านเสือฮะ
ฮะ
ใครเห็นห้านเสือฮะ
บ่คือว่า เก็บของออกมาจากร้านหาก็แล้วหั้นนะ บัดว่า จับโทรศัพท์มาบัดว่าเห็นคลิปเป็นของเอื้อยบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องน้องน้ำฝนน่ะนะ แม่นอันน่ะจบแล้วทองใส กับน้ำฝน ยังเรื่องบ้านนี่ อืม เข้าไปฟังคลิปตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
บอกให้มันแล้วนะมันแล้วบาดนี้ข่อยปะแล้วข่อยนี่
ฟังเสียง
อันอันแสดงไหมบ่ดินดา
อยู่กับบ่าวก็คือว่าหั้นนะว่าพ่อแม่เขา บ่ฮักเนาะอันนั้นเรื่องแต่งเรื่องหยังก็มีแต่ว่าให้หาเอง ก็เลยว่าซะซะเฮา ในเมื่อมันยากมาแล้วตะกี้แล้วก็ ต่างคนต่างอยู่ซะ
เจ้าเทื่อจะคือตัวเราสั่นว่าสั่นสั่นสิลงมาเนี่ยจะคือตัวบ่อันนั้นก็คือตัวเรายังสั่นแหละที่ผ่านมานั่น
อย่าดูว่ารักกันหมดมันบ่แม่นว่าผู้เดียวถ้าว่า
อ่ะ เอาก็แล้วมีใจละเม็ดนั่นแล้ว
อืม
บอกว่า
บ่แน่นี่บ่เฮาขอถามแน่นี่
มาแล้วมาบ่ได้คัน ให้อยู่ได้คันขายบ่ได้ คันขายดินนั่น
สมมุติว่าขายคนคนคนเจ้าของดินโลดได้บ่
เออ
สมมุติคันสมมุติว่า ซื้อดินตัวนี้เดี๋ยวสิถาม คัน แต่เขาก็ได้ถามตู้ครับตู้คำยังบ่มาเดี๋ยวทีหลัง
แต่คลิปล่าสุดนี่คือ
คันว่ามาเฮ็ดนี่
บ้านหลังนี้เนี่ยมันตกลงขายแล้วเด้อพี่น้อง
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรกับผู้ห้องจะเป็นหาเลี้ยงแม่ ปีนี้ปีหน้า
หาเลี้ยงแบ้
โอ้
เดี๋ยวนี้มีจักโตควายน่ะ
บ่ถึงสี่ห้าโต
นั่นขายควายแล้วไผก็บ่ให้ขึ้นมีแต่ฝากเจ้าผู้อยู่ใกล้ให้เบิ่งให้แยงเอา เพราะว่ามันมันมันว่าเป็นของเจ้าก็แม่นเป็นของเฮาก็แม่นคันต้องใส่บ่อยู่นี่มันขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของเฮาแล้ว
แม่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 จะมาใจชาช่วยกันชาช่วยกัน
ป้องกัน
เจ้าเจ้าก็แยกแล้วก็ชาถึงนอกนอกคนรักษา เรื่องชาเรื่องอะไรหมู่เต็ม
เอาตามนั่น เออเดี๋ยวนี้เนี่ยยังเป็นสิทธิ์ของเฮาค่ะต้องใส่เมื่อก็จนกว่าเจ้าจุ๊บเลยจะ
ยังบ่ทันจบสิ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเรื่องของทองใสกับน้ำฝนนี่ก็ได้เนาะ
อันนี้ก็
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
มีแต่เจ้านั่นพ่อตู้เอ้ยมีแต่เจ้าน่ะไปหาเงิน อืมให้กำหนดเจ้าว่าเออเบิดเดือนนี้มันนี่มันกะเป็นที่ยังแล้วก็ให้เจ้าคนว่าขอเจ็ดหมื่นก่อน ในนี้เจ้าก็หาซอกเบิ้งน้ำญาติพี่น้องนี่แหละ
อืม ขายให้พ่อ ตู้ผักขี้ริ้วห่อทอง คลิปนี้มาเบิ่งนำกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่คำก็สิบ่เว้าหยังหลาย
ได้นี่นะน้องที่เรา ดังคัก ยาเขาที่คุยเรื่องเพื่อนไป
อืม
ในเมื่อคันว่าเมียมันป้าแล้วเนาะ เมียมันป้าทางผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่า บ่อยากให้อยู่ พอยังเมียบ่อยู่แหละบ่อยากให้อยู่บัดนี้ญาติว่ามันไปเฮ็ดผิดมานพานให้ ญาติบ่มีผู้ฮักให้ตู้ มันเอิ้นนางไว้มาเอาลานก็ว่า บ่อยากให้อยู่ ญาติเขาบ่ได้สิคุยเรื่อง
เรื่องใดบัดนี้
ในเมื่อคันว่าเมียมันป้าแล้วเนาะ เมียมันป้าทางผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่า บ่อยากให้อยู่ ยังเมีย ญาติว่ามันไปเฮ็ดผิดมานพานให้ ญาติบ่มีผู้ฮักให้ตู้ เอิ้นนางไว้มาเอาลานไป คันมันสิอยู่ก็อยู่กับแม่เฒ่ามันก็บ่แม่นแนวบัดนี้ คันว่าเฮือนคันเฮาสิซื้อดินบัดนี้เจ้าก็ว่าบ่อยากขาย
ใช่ มันจะไปเชื่อ
เออเจ้าสิซื้อเอาบัดนี้
เออไม่เชื่อเจ้า
เจ้าสิซื้อบ่เฮือนหลังนี้
ยกมาแล้วมาแล้วตายที่คนมาแล้วคนตายคนตาย
อยู่
เชื่อว่าอยู่แล้ว
เจ้าสิอยู่สิซื้ออยู่เองบ่หรือว่าสิซื้อให้ลูกให้หลาน
เออเชื่อไว้ไปผมแยกของให้เขา เขาเก็บไว้ได้เก็บเปียบ ไปเขาออกไป
เจ้าสิซื้อเองบ่หรือว่าคนตู้นี่บ่สิซื้อ
เองเลย
ซื้อเองเลย ดาวเนี่ย มีดาวแบบไหนดาวมันแม่นแนวบ่ดาวเฮือนเนาะ มันแม่นบ่ดาวเฮือน คือว่าบ่ตุ ดาวนี่จักจักปีมีกำหนดอยู่บ่อันนี้
ต้องสี่ห้าปีนึง
ว้าวอายุบ่ยืนตุยก่อนบ่ คันว่าดาวลายปานนั้นมันก็มันก็สินั่นบ่ตั้งเทื่อเพิ่นอยากได้เงินไปช่วยผู้ใหม่ได้ล่ะบัดนี้ คันว่าสิไปดาวสี่ห้าปีสี่ห้าเดือนยังพอฟังอยู่เด้เนาะสี่ห้าปีอายุบ่ยืนเฮาตุยก่อนก็บ่ได้เงินซ้ำเด้อันนี้จักไผสิไปก่อนไผแล้วเนาะ
สองแสนห้า
กะประมูลมาเนาะคือเพื่อนนี่ก็มันก็เฮ็ดเบิดหลายก็สิตกอยู่เกือบสามแสนคือว่าประมูลมาเนาะคือเจ้านี่เรื่องเฮือนเรื่องซ่านนี่เฮาก็ยังบ่ได้กล้าสิซื้อได้ซำใดเฮือนหลังนี้ว่างามบ่ขี้ร้ายบ่
อืม
เจ้าสิกล้าก็ได้แต่เฮาเฮ็ดนี่มัน รวมแล้วสามแสนแล้วเฮือนหลังนี้
มันโลกอะไร บอกโอ้ สี่เขา แขก
โอ้แล้วว่าคันหน่อยก็รถ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเฮ็ดลาว่ารถผู้ใหญ่
เออ ว่าว่าพี่นะ
อืม
ใจดี
เออ
ทำหมายบ่ตู้
เขาบอกว่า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  มัน
คือว่า สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะบ่จักแนวสิว่าคือกันบัดนี้ก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอุตส่าห์เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้จนแล้วจนทั่ว บ่ได้คิดจักดีเลยพี่น้องว่าสิเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้หั้นนะ พอเรือนชานแล้วเพิ่นว่าเอ้า เป็นไปแนวอื่นมันเป็นไปหลายต่างบัดนี้ อ่าผู้เป็น น้ำฝนผู้เป็นเมียก็ ชอกหาแต่ทางไปเฮ็ดงานหั้นงานนี้หั้นนะบ่รู้ว่าเป็นแนวใด แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นแนวใดแหละเนาะ คือว่าบ่คำก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง อ่า หลายๆช่องหลายๆคลิปเบิ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ รู้แต่ว่ารู้คร่าวๆว่าเพิ่นลงไป ไทยแล้ว บ่คำคิดอยู่โอ้มันแม่นแนวอยู่บ่ว่าซั่น ผัวอยู่บ้าน เมียลงไปไทยว่าซั่น อ่า อยู่นำแม่เฒ่า จักแนวสิว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกให้มันแล้วนะมันแล้วว่าข่อยสิปะแล้วข่อยนี่
อันอันแสดงไว้บ่ดี
เพิ่นก็สิถามเรื่องเรือนเรื่องซ่านนี่ตอนนี้เนาะคือว่าเพิ่นก็ ตกพี่น้องในตอนนี้ก็ได้มีแต่ แหวนก็ สมมุติ หาคน อยู่มันยัง คนมันสิป้านะเอาคันคนมันสิไปมันหาของอ่ะมาตะกี้ก็อยู่น้ำกันดีๆ
อืม
บัดสิป้าเนี่ยหาแต่แนวพิษมาใส่
เป็นไป
นั่นแหละก็จะไปโทษคันว่าบ่แต่ง
ลองเทือนจะแต่งมันจะแต่งทางแน่ก็ตามผู้แต่งจะปะกันเลยก็
แต่งใช่ก็แต่ง
ยังได้ส่งกันอาสมัยสมัยจ้าเจ้าอย่าปะ
เอาตามนี้เนาะประตูเนาะรอประตูค่ำมามาก่อน อ่าแล้วก็ หากินข้าวกินน้ำให้ประตูค่ำมาก่อนเขาซื้อแนวกินมาอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วจังไป
อืมเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เบิดเท่านั้นแหล้วบัดนี้ มันเอาสิน
เนาะ
เห็นอยู่บ่
ได้ได เป็นได้ได
เมื่อวานนี่เพิ่นว่า เมื่อวานนี่นะ ถือว่ามีแต่ข่าวร้ายได้อยู่ทางนั้นนะ
เป็นได้ได
เอ้าสาวแตวกับผัวเฮียตะพื้ตะพื้ว่าซั่น
อ้าว ไปทางใดบาดเด็กผัวน่ะ
ผัวก็เฮียตะพื้ตะพื้ ผัวก็คิดว่ามีผู้ว่าผู้แพ้วปีนหัวปีนแคมา
หาเมีย
ลิ้นมาลม
สร้างเป็นเนาะ
บัดทางน้องน้ำฝนเพิ่นว่า
ไม่ได้
เออป้าเลยเด้ป้าผัวป้ากับผัวแล้วบัด
ป้าเมื่อใด
โทรมาว่าป้ากับผัวแล้ว
ป้าง่ายป้าด่าเลย
อืม
ผู้เอารถรุ่นนี้เนาะ
อืมเฮือนเฮือนซานก็ขายไปที่ห้วย
เออขายรถนะ
เนาะ น่าสิว่าจังไดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องราวกันว่ามันสิเกิดขึ้นนะโอ้เนาะ บ่ได้น่าจะดีพี่น้องเอ้ย มันเลยบอกคำสิเข้าไปอ่าน <coughs> คอมเมนต์กัน ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาวาน บ่าวพรมันติดยา หรือเปล่าว่าซั่น หลอนยา หรือเปล่า ฉันคิดใช่นะ <laughs> อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่อยู่นำกันกับเมียเพิ่นว่า
โอ้เมียท้องเนี่ยว่าเมียมัน
อันนั้นแหละแต่ว่าหลักๆเลยก็คือ อ่าเมียท้อง แล้วบัด หาทางไปบัดนี้ หาเรื่องว่า มีผู้ว่าผู้แพ้วบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม หลายหลายพี่น้องเนาะเป็น อืม เอาบัดนี้เนาะคือทางน้องน้องน้ำฝนก็ สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมบัดนี้พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเป็นแนวใดไปทางใดอยู่บ่ใดก็ สุดแล้วแต่แล้วบัดนี้ ต่างคนต่างแยกทางแล้วกับบ่าวต้องใส่ก็ เรือนชานบ้านช่องก็แม่น อ่า ต่างคนต่างบ่มีสิทธิ์ได้บัดนี้ และเฮ็ดเรือนงามก็ อ่าบ่ได้อยู่ซ้ำว่าซั่น เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือว่า เสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกพร้อมหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดเรือนให้ว่าซั่น จนแล้วจนทั่ว เพื่อสิเป็นเรือนเป็นชานก็คือว่าเนาะ หลาย ใช้งบในการสร้างก็ถือว่าหลาย หลายพอสมควรอยู่ แต่ว่าขายนี่ก็คือ อ่าเพิ่นขายให้พ่อตู้อันคำเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สิเป็นจั่งใดก็รอติดตามเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าสิจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะลาพี่ลาน้องไปก่อน จั่งใดก็ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรง สบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย